สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ บึงลำดวนนะครับ
จังหวัด
ผมตามรอยอาจารย์เจษฎามา
จังหวัดอะไร
อยู่ที่จังหวัด สระแก้วครับผม โอ้ย มันสนุกยังไงจากควายวัวควายที่เขาไถ่ชีวิตมา มันอยู่สนุกมากครับ สนุกผมขี่มันนะฮะ ผมขี่มันเฮ้ยอยาอยาว้ายอยอยอเอ๊ะ ผมเรียนรู้ภาษาเขาได้ เออ นะ ผมเรียนรู้นู่นครับ มีอีกเยอะครับหลายตัวครับผม โอ้ยสนุกมากครับ มานะครับสระแก้วครับผม โอ้ย โอ้ย เนี่ยฮะ จะสนุกยังไง ไปดูในวีโอของเราเลยครับผม
อ่ะไปไหนนี่
อันไป จุงวัวจุงควาย
เขาคอก
เข้าคอกแล้ว
โอ้
โอ้ย
บิดกุญแจเลยไม่ต้องไม่ต้องสตาร์ทตีน
โอ้ ย
<laughs> เอ้าไข่สุกแล้วมั่งกูว่าเนี่ย
โอ้ ย
เบิดแล้วเนาะไข่กู
มาเร็วกูมาไถ่กูดิแม่
<laughs> ไข่สุกแล้วมั่งรถจอดตากแดดมาที่นี่พอเอ้ย
โอ้ย
迫る初夏。
โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้
เอานะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์อย่างล่ะ อันอาจารย์อะไรเนี่ยอาจารย์หมอน
อ้าว
อาจารย์โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยวันนี้พาหลอกมาทำอะไรเนี่ย ฮะ หาหอยฟาดโอ้ ย โอ้
ไปกรุงเทพกินไม่อร่อย
โอ้ยหอยนี่ลอยด้วย อ้าว
อ้าวดูที่นี่คนแม่ อยู
ธรรมดาที่ไหนแล้วผมเนี่ย
่ พระดีๆไม่ชอบ
ไม่ชอบอะชอบเป็นผัวชาวบ้านเขาแล้ว
ไอ้สัสชาวบ้านกันแล้วนี่
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เจอพวกกันแล้วเว้ย
โอ้โห
แม่นานๆแต่ช้างเจอควายมันจะตื่นหรือเปล่าวะเนี่ย
อะไรวะ
<laughs> ไปเข้าคงต้นไม้นู่น
ไปเขาควักมา
ไป
อันนี้มา
จุงไปเข้านู่นไปหากอไผ่นู่น
เดี๋ยวมันมองข่อยแปลกๆดิ
นั่นแหละไป ดูแววตาก่อน ดูแววตาก่อนเห็นไหม ดูแววตานี้กับแววตานี่เห็นไหม
โอ้
โอ้โห เสียงหอบหรือเสียงอะไรวะนี่วะ
หอบดินี่
เฮ้ย
ไป
ตบคอไว้ตบคอไว้ ขึ้นหลังเลยไหม
ขึ้นเลย
ขึ้นหลังเลยเลยขึ้นไหวเปล่าเนี่ยลองดูสิเอาโดดขึ้นสิเดี๋ยวผมจุงให้
ไหวดิ
ดูเอาขึ้นยังไงก็ได้ปล่อยเชือกก่อน
ขึ้นตรงไหนเนี่ย
เอาขึ้นสิ ขึ้นยังไงลองดูสิ เอาหนึ่ง
เดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้นะนี่
ขึ้นตรงไหนก็ได้ที่มันขึ้นหลังได้ลอง
โอ้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อ๋อนะ
อ้าวปีนพุ่งราวให้ได้ อ้าวหนึ่งสองโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะนี่เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาไหม โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเขาโดนหัวโอ้ยโอ้ย โอ้
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ย โอ้ย
โอ้
โอ้ยอย่าปากกาดิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
กู ไปเรื่อยเลยเอาเลื้อยเป็นวรนุชเลยกูทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยเฮ้ย จับตรงนี้ทีนี้ โอ้
โอ้ย โอ้ย
น่าเห็นไหมไม่เกินความสามารถ
เดี๋ยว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 อาจารย์
เดินมาเดินมาโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ เอาไปเข้าฝูง โอ้เอาไปเข้าฝูงนะ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว พัดไปพัดไปพัดอีกทางหนึ่ง พัดอีกทางหนึ่ง ปล่อยเชือกปล่อยเชือก โอ้ยอหย่างวะ มันอหย่างกัน เอาไปแล้วครับไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวคนละต่างสายพันธุ์ลูกไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำลูกเขาไม่ทำ
ผมว่าผมก็มีความสุขดีนะ ทุกคนมีปัญหาหมดนะครับ อยู่ที่ว่าจะจัดสรรปัญหานั้นยังไง ผมเป็นคนไม่หนีปัญหานะครับแต่ผมมาหาความสุขในชีวิตผมมากกว่า ทุกคนครับทุกคนต้องมีความสุขให้มากกว่านี้ฮะ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าเถอะครับ บ้าให้มีเหตุผลทนต้องมีหมายสุดท้ายตายก็มีคนเขาจำได้ วันนี้ผมมาอยู่กับวัวกับควายอยู่กับทุ่งนาครับผม โอ้สนุกมากครับชีวิต มันไม่เคยสนุกขนาดนี้นะ เป็นพระยังทำไม่ได้นะครับ ผมมันลำบากจริงนะครับแต่ผมก็ยังมีธรรมะอยู่ในใจครับ เนี่ยฮะต้นไม้ใบหญ้านี่ มันเป็นอะไรที่ เราไม่ต้องอยู่ห้องแอร์ก็ได้นะผมว่ามัน วันนี้มันตกหลังควาย สุดยอดมากเลยครับตัวนี้ไอตัวนี้มันทำผมตกหลังควายเนี่ยตัวเนี้ย ตัวไอ้ทองมันทำผมตกหลังควาย นั่นแหละครับ แต่มันก็โอเคครับมันมีความสุขดีครับ ผมสาธุสดชื่นอาจารย์ม่อนครับผม เจอกันในคลิปต่อไปครับ Let's go.